ด้วย
โอ้ยจุกลูกต่างกัน
โอเค
ไม่มันไม่ลากดินก็พอ
นู่นแล้วพ่อไอ้นู่นเซ็ตแล้วนะเอา
ได้แล้วเหรอ
ไอ้นั่นนาทีที่โฆษณามันตั้งแต่ว่าที่
ใช่
ลาลา ลาไปเขียนชื่อเลย
ไอ้นี่ ชื่อในรายการไหม ใช่ไหม
ชื่อคนที่เสียไปแล้วอ่ะ
คนที่เสียนะอย่าเขียนชื่อไอ้
พี่น้อง
ป้า
อิงกัน
ชื่อในรายการจำได้
นะ
พิมพ์ชื่อในรายการรายการช้อปปิ้ง
เป็นเพลงรวนเลยนะ
เออเพลงลูกทุ่งพันเพลง
โอ้ย
ทันสมัย
เพลงเลยใหม่วะ
โอ้ยหมดนั่นแหละ
มีโฆษณาในต้นทัดอยู่
มันพันข้างล่างตอนนี้เครื่องสองพันเพลง
นี่นะแต่ว่าลูกตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ
อ่า เอาเอาเบี้ยมาให้กูสิบต่อเอาเบี้ยมากูสิบบาทกูสั่งไง
อ่า
เออ
เอาเรื่องเยอะเอาเรื่องหนัก
ย่างเองอ่ะเอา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 
ที่บ้านเนี่ย
ไม่ลูกทุ่งเพื่อนมาล่ะ
ฮะ
ลูกทุ่งหมดเลย
ไม่ละแตกใสเลย
ลูกทุ่งหมดเลยพันเพลง
ไม้บึกการมัน
ไม่ใช่แบบไม่คาต่างหากเรา
ใส่ในการได้
ในเครื่องไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเลยเพลงที่อยู่ในเครื่องนี้มีพันเพลงอยู่แล้วเซ็ตที่มีอีกห้าร้อยเพลงที่กระเสียบฟังต่างหากได้ลาว
เนาะ
เข้าใจไหม
คนแล้วพี่นัท
ก็ทวงในลูกทุ่ง
เออ
เดี๋ยวเราเบอร์คนแล้วเลย
ไป มันทันสมัย
ทันสมัยไหม คนอื่นไม่มีเพลง
เป็นหรอ
ยืนตรงนั้นไปนู้น
สิบบาทเอง
ไหนนาย
เท่าไหร่อะยาย
กด
ทำไมสิบบาทต่อ
ยังมันก็
ไม่ไม่สมควรแล้วพันเก้าพันเก้าพัน
โอ้ก็ต้องทองเก้าพวกแม่ก็ตะเรก
มันก็สองพันพันเก้าสองพันนี้มันก็สมควรแล้ว
อ่าโรยพี่สุรารีสายันอ่าโรยใต้เมือง
ยั่งต่างเพศ
สายันสอนเพชร
สิง อ่า
อ่า โอ้มีเยอะมีเยอะ
อ่าโดยนี่หลังที่เราร้องเพลงคาราโอเกะเรานึกเจอร้องไม่ออกกันที่เรานี่มีตำราเล่ฮะ
แหล่นู้ยังไม่ล่ะอาทิตย์ต้องจำนู้
ไอ้ ยั่งจักกันไม่รู้
หมอลำ
งานบวชงานบวชโอ้ย
ยั่งยั่งยั่งแต่ว่าเปิดเมิดเรา
ฟ้องก็ไม่ปวดอะไรยังกันนะอ่ะโรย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 
ไอ้พุ่มพวงก็ยั่ง
เออผมพวกกันย่างอยู่แล้ว ไพ่มึงสิง
ใจ
อ่าไวยพจน์เพชรสุพจน์
ไอ้ไอ้นั่นก็ยั่ง
โอ้กูน่าเสือจากเรื่องกันเอง
ไอ้ไอ้ไอ้ลุงเป็ดลุงเป็ด
สองพันแปดร้อยเก้าสิบบาทไหม
ไม่พันหวาจ้ะเดี๋ยวว่า
พัน
พันเก้า
เอาขพันเก้ากาจังด้วย
เก้า
กาสังสิบบาท
เอากาจังสิบบาท
เพลงกี่เพลงเนี่ย
พันเพลงอยู่ในนี้
ด้วย
มันเพี้ยนไปเลยนะน้องอ่ะ แล้วน้องไม่มีจะไม่ฟื้นเลย
นะติดตัวมาตั้งที
วันคนตายหรอกไอ้วัน
ดูเหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนญาติกินไหม
แล้วก็ไปใส่ใน
นี่แม่ของญาติกิน
ใช่ไหม
กับปลากัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้ว
ปลา
ทำได้เหรอ
ปลากันเลยมั้ง
ไม่รู้เราดูแล้วลูกดูเลยนะ
ไอ้โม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 
อืม อืม
นะ
มานี่ทำที่ไอ้อะไรเบียร์เนาะ
โอ้พอเจ้าเรื่อง
เราไปดูกันช่วย
ไป ไปล้างหอมหอม
ไปเลยนะ
หอมหอม นี่หนังลงไม่ได้เลยแม่ยังมี
ไปรอบนี้เลยข้างหน้านี่ลูกกัน
เดี๋ยวแม่ไปจุดนะ ทำไมอ่ะ จุดเลย
ไม่อาบน้ำทาแป้งหอม
เลขมันได้อยู่แล้วไปจุดก็ได้
จุดแล้วแมนปลามันไป ลาเกม
ได้ไปจัดการเลย
อาเบ้
จุดแล้ว เอาไปแค่ ยกมาเลย
เออนั่นแหละไหนอะ
เรียบได้อันนี้ ให้ให้ให้แค่ให้เมื่อยเลยแม่เออ หายเลย เราต้องยาบอก
ปวดก้อนใช่ไหม
เออ ในจับ
ยัง เร็ว
ยกตูดมา ยกตูดมา
มัน
แล้วมันร้องใช่ไหม
ตัวดอยร้อง อยู่ไปก่อน
บอกพี่นาก็ไม่ต้องจอดครับ
เออของข้างเคียงเราไปหาชื่ออยู่ ญาติที่ไม่ได้เอ่ยนามและ
ถึงเราตั้งตั้งหิ้งพระไว้กับกับบุญ
จากใจใช้จากใช้ทิ้งก่อนเลยก้าวไปในบ้าน
มาที่ที่หิ้งพระเรา
รถรถได้
เราตั้งตั้งตั้งพระไม้วะ
ไอ้นี่โอ้โห
ครับ
ตั้งโต๊ะตั้ง
เออ รถรถในบ้านเขา
รถในบ้าน
เออ
เฮ้ยดูหนังก็ตรงนี้ ปีที่แล้ว
ไม่รู้กัน